โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับผมเป็นกิจกรรมปืนอัพนะครับผมในนี้ก็จะมี เอ เค สกา ทอมสัน และก็ เอ็ม พี นะครับผมนะในกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบโคตรเปลืองเพชรนะครับผมก็จะมาสุ่มที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผมก็การันตีประมาณสามกระบอกนะครับผมก็ครบหนึ่งร้อยครั้งการันตีนะครับผมก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยปืนที่ผมอยากได้ก็คือ เอ เค สกา หรือว่า เอ็ม พี ก็ได้แต่ว่าทอมสันเนี่ยไม่ไม่อยากได้เลยนะครับผมคือแบบไม่เล่นอยู่แล้วล่ะเออ ทุกคนคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับอ่าการการันตีเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะสำหรับแบบจะได้เตรียมเพชรมาอ่าให้ครบๆนะครับผมว่าจะมาสุ่มเท่าไหร่นะครับผมคือถ้าใครสุ่มปืนไม่ได้ก็ยังมีโทเค็น F นะครับผมอันนี้นะมาแลกปืนนะครับผมอ่ามันเป็นปืนอัพโคตรเท่นะครับผมมีท่าด้วยนี่มันโคตรเท่จริงเว้ยเห็นไหมเออนี่มีแต่ปืนเท่ๆทั้งนั้นนะครับผมมาเราไม่รอช้าดีกว่ามาสุ่มกันเลย โอเคผมมาสุ่มครั้งแรกกันเลยไม่ต้องแสดงอีกไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม สี่พันห้าร้อย เพชรเนี่ยก็สุ่มได้อ่า สามกระบอกนะครับผมอุ้ยไม่ออกโทเค็น F ให้ผมเลยไปครั้งที่สอง ไม่มา ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ก็จะสุ่มที่อ่า สี่พันห้าร้อย เพชรนะ ยังไงก็การันตีปืนอ่ะเอ้ยได้ได้มาแล้วหนึ่งโทเค็นทุกคนเอ้ยผมมีสองอันแล้วเหรอเอ้ยเพิ่งเห็นนะว่ามีสองอัน ยังไม่มาไปเรื่อยๆนะครับผม เอาเน็ตเน็ตเน็ตก็กากเกินนะครับเน็ตกากเกินเฮ้ยได้มาอีกแล้วหนึ่งอันเฮ้ยดีอยู่ เอ้ยเอาจริงเนี่ยผมกากนะทุกคน แต่ว่าก็ไปได้สุ่มยังสุ่มได้อยู่ยังสุ่มได้ยังไปต่อได้ เฮ้ยได้โทเค็น F อีกหนึ่งอัน เฮ้ย ผมสุ่มมากี่ครั้งแล้ววะไม่รู้อะแต่ว่าถ้ามันออกก็แสดงว่ามันการันตีนะเพราะมันไม่น่าออกได้หรอกนะ โอเค นี่ครับผมการันตีจริงๆเฮ้ยสกาเมกาโลดอน เฮ้ย สวยเลยสกามาหนึ่งกระบอกนะครับผม ผมได้สกามาแล้วทุกคนไปต่อนะครับผมขออีกสักกระบอกเป็น เอ เค นะขอ เอ เค มาสู่ครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองไม่ได้ครั้งที่สามเฮ้ยได้โทเค็น F มาครั้งที่สี่ ได้มาอีกครั้งที่ห้า ครั้งที่หก เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันออกก่อนการันตีเลยทอมสัน เฮ้ย อุ้ยโคตรเวอร์ ไปครั้งที่เจ็ดครับทุกคน ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปด ครั้งที่เก้าต่อมาครั้งต่อไปก็คือได้เลยนะครับผมบอกเลยนะจะได้ปืนอะไรนะครับทุกคนคือทอมสันมันออกก่อนการันตีเว้ยโคตรดวงดี หรือเปล่านะหรือว่ามันการันตีวะแต่ว่าทุกร้อยครั้งนะ อ้าวหรือว่าผมโง่เองวะ ไม่ออกดิเอออะไรอ่ะกูงงกูงงเลยหรือว่าผมสมครบไปแล้วอ่ะอะไรเนี่ย ไปต่อไม่มา โอเคไปไปต่อ สี่พันห้าร้อย เพชรเราเออเหลืออีกไม่กี่เพชรแล้วคน ไปต่อ เอาหมดเลยปะเนี่ย ได้เอ้ยได้ปืนซ้ำมาได้โทเค็นซ้ำมา ผมสามารถแลกได้เดี๋ยวผมสุ่มไปอีกก่อน ผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ครั้งหนึ่งดิไม่กี่ครั้งอ่ะเอออีกกี่ครั้งวะไม่รู้อ่ะไม่ได้นับเลยทุกคนไป อีกครั้งนี้ครั้งนี้ได้ทุกคนยังไงก็ได้ปืนอ่ะบอกเลยสักครั้งมาเลยบอกเลยยังไงก็ได้นะครับปืนอะไรอ้าวทำไมไม่ได้วะกูงงเลยได้โทเค็นโคตรเยอะมาโทเค็นอีกสองอันมาต้องออกแล้วนี่สวยเลยโอเคผมพูดมั่วจัดคลิปนี้โอเคเราแลกได้ทั้งสองปืนคือแบบเหมาหมดเลยครับผมมา เอ เค นี่ครับผมโอ้โหได้มาแล้วแล้วก็ เอ็ม พี เอาหมดเลยครับผมโอ้โหตู้นี้บอกเลยผมหมดกี่เพชรวะคือแบบผมว่าจะสุ่ม สี่พันห้าร้อย เพชรนะแต่ว่าผมสุ่มไปกี่เพชรวะผมไม่รู้เหมือนกันคือแบบโคตรมั่วคือแบบไม่ได้นับคือแบบมั่วๆจัดอะเออดูเน็ตผมมุนแล้วตอนนี้ไม่ไหวเลยโอเคทุกคนเรามาดูปืนอัพของเรากันดีกว่าว่าเราได้มาทั้งหมดสี่กระบอกนะครับผมเป็นทอมสันนะครับผมนี่นี่เนี่ยเห็นปะเออผมก็ขออนุญาตอัพ เอ เค เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องการอัพ เอ เค อย่างเดียวผมอยากได้แค่ เอ เค นะครับผมสกาก็ได้ผมมีโทเค็นอยู่นะครับผมไป เอ เค ไปก่อนโอเคโอเคโอ้โหเสียงอย่างดังเวลสองนี่ครับผมเวลเวลสามได้เวลสามได้ไปเวลสามสวยแล้วเวลสี่ไม่พอว่ะเอ่ออันนี้เอ่อเวลสี่ยี่สิบอันกี่เพชรใช้สองร้อยเพชรไปเลยโอเคมามานี่ทุกคนได้เวลสี่ด้วย เอ เค เวลสี่สวยๆสกาอัพได้แค่เวลสองอัพเลยแล้วกันเนี่ยโอเคอ่า เอ็ม พี ก็อัพได้แค่เวลสองไปอัพอัพหมดแล้วก็ทอมสันไม่สามารถอัพได้เพราะผมไม่มีโทเค็นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีกล่องมันอยู่นะผมจำได้ว่าผมมีกล่องมันอยู่เดี๋ยวผมมาอัพด้วยไหนล่ะกล่อง เอ เค ทุกคนนี่นี่เนี่ยเออเปิดหมดเลยร้อยยี่สิบอันนึกว่าสองร้อยเออร้อยยี่สิบอันเอ่อมามามาอัพต่อดีกว่าอัพได้หรือเปล่าวะใช้สองร้อยสี่สิบใช้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรโอ้ยเยอะอยู่นะเดี๋ยวหาก่อนอันนี้คือ เอ็ม พี ใช่ปะเปิดมาอันนี้คือปืนอะไรทอมทอมสันปะทอมสันใช่อันนี้คือ เอ เค ด้วย เอ เค สวยอยู่ได้เยอะอยู่อันนี้คือสกามิกาโลดอนไปเจ็ดสิบห้าอันโอเคเปิดหมดละมาผมอัพปืนอะไรต่อได้มาดูกันทอมสันนั่นเองนะครับผมอุ๊ยอันนี้ก็อัพได้นี่ว่าไปอัพสกาครับผมอัพสกาก่อนเลยสกาเวลสามโอเค เอ็ม พี เวลสาม ปั๊บโอเค แล้วก็ทอมสันของเราเวลสองนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เวลสองดิ มันไปต่อได้ เห็นปะ เวลสามอ๋ออ๋อเอ้ยกี่สี่สิบเพชร ไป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 สี่สิบเพชรมา สี่อันก็ไปเลยแล้วกันนะ โอเคนี่ โอเค ตอนนี้เอ่อปืนเราเวลสามทุกอันนอกจาก อี เค ที่เวลสี่อย่างเดียวนะครับผม ก็ผมต้องเก็บโทเค็นไปเรื่อยๆเพื่ออัพปืนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีโทเค็นนะครับผม ก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ อี เค สุดโหดสุดตึงเราก่อน ถึงแบบโมเดลมันจะยังกากอยู่นะครับผมเวลสี่นะ เออ แล้วก็สกานะ ที่อัตราการยิงหนึ่ง ซึ่ง skin นี้มันดีกว่าอยู่แล้วถ้าเราไม่อัพอีกอันนึงนะ แล้วก็ เอ็ม พี นะครับผมนี่โอเค แล้วก็เอ่อปืนอะไรอีกอันนึงวะ ทอมสันเออทอมสันอยู่ไหน นี่นี่โอเค ได้มาแล้วทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องคลิปนี้ก็หมดไปกี่เพชรวะ ไม่รู้เดี๋ยวผมขอไปคำนวณก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมก็หมดไปที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพชร เหมาทุกกระบอกในตู้นะครับผมแถมอัพปืนได้ด้วยนะ ก็คือแบบที่แรกผมว่าผมจะมาสุ่มแค่ สี่พันห้าร้อย เพชรปะแต่มันปาไป ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพชร คือผมงงอ่ะ ผมโคตรมั่วเลยคลิปนี้คือแบบ โอ้โห โดนด่ายับแล้วไม่กู โอเคผมคลิปนี้วันนี้นะครับผมก็ได้ทุกกระบอกนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย